Gentle morning light catching in your hair. The way you move through space makes the air taste sweeter. Every breath becomes quiet celebration. Your presence fills
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่วงเช้าๆนะของวันที่ สามสิบ นะทุกคน สามสิบ กันยานะฮะ ตอนนี้ก็ สิบโมงแล้วนะครับ ไม่ได้อัปเดต ไม่ได้ถ่ายสวนให้เห็นเลย โอ้ย ไม่ได้อัปเดต ไม่ได้ถ่ายสวนให้เห็นเลย วันสองวันนะฮะทุกคน เพราะว่ามัวยุ่งๆอยู่กับแบบ เรื่องอื่นอยู่นะฮะ ก็นี่นะวันนี้น้องๆก็มารื้อในสวนข้างหน้า เพราะว่า มันร้อนเหลือเกินนะครับ ก็เลยจะต้องแบบปรับแต่งในส่วนข้างหน้าทำแบบกันดงกันแดดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ ทำกันดงกันแดดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาวนะครับ แดดมันจะส่องทางนี้นะฮะ ต้องทำกันแดดไว้นะครับ ก็น้องๆเขาก็ดู เข้าของระเกะระกะอยู่นะครับทุกคน
Ordinary moments feel like magic. When suddenly the noise fades out, all the chaos disappears. And when it's
ต้นโอลิฟที่ ได้มานะครับทุกคน ได้มาก็คือเอามาไว้ตรงนี้ก่อน นะแต่ก็วางไปวางมาเคลื่อนไปเคลื่อนมาแล้วครับ ตาม การจัดวางอะไรต่างๆนะฮะ ฝนไม่ตกได้สองวันแล้วนะครับ เห็นบอกว่าพายุบัวลอยเข้านะฮะ แต่มันเฉียดๆอะทุกคน เอ๊ะนี่เหมือนต้นไม้มาใหม่นะเนี่ย เนี่ยนะครับ ไม่รู้ต้นอะไรนะทุกคน ต้นไม้มาใหม่สวยไหม เออ เป็นไม้เมืองนอกแน่เลยพี่สาวมาตอนไหนไม่รู้นะฮะ ผมเพิ่งเดินมาเห็น นะครับ ต้นไม้มาใหม่ ดอกไม้มาใหม่นะฮะ นี่นะฮะ ก็ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคงมี โครงการขายข้าวขายของอะไรเร็วๆนี้แหละครับนะฮะ นี่คือเลมอนญี่ปุ่นทุกคนดู ความเหลืองเขาเหลืองสวยนะครับ เลมอนญี่ปุ่นนะ เหลืองสวยเลยนะฮะ มันจะมีเลมอนฮาวายที่มันได้ที่แล้วทุกคนลูกหนึ่งอ่ะ ผมยัง ไม่ได้ไป ทำคลิปของเขาเลยนะครับ ดูความแดดวันนี้นะครับ แดดก็บ่นฝนก็บ่นเนาะมนุษย์เรา นะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นผมบ่นคนเดียว <laughs> เนี่ยทุกคนเลมอนฮาวายนะครับ ลูกเนี้ย ฮาวายอเมริกันนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปชิม เลมอนฮาวายอเมริกันให้ให้ให้ทุกคนได้ ชิมรสชาติไปด้วยกันนะฮะ ดูทุกคนเอาลีลาวดีออกแล้ว มุมนี้กลายเป็นโล่งหมดเลยนะฮะ เพราะว่าต้นไม้เอาออกหมดแล้ว นะฮะ ไม่ใช่เอาออกก็ตัด ใบตัดอะไรของเขาออกนะฮะ เพราะว่าถ้าตัดออกแล้วแบบยุงมันก็น้อยลงอ่ะทุกคนหน้าฝนเนี่ย นะครับ นี่คือต้นหนึ่งนะครับ อเมริกันฮาวาย เลมอนฮาเลมอนอเมริกันนะฮะผิวเขาแตกๆนะครับเลม่อนอเมริกัน นี่ พามาเดินชมสวนกันนะครับวันนี้ ตอนนี้โล่งมากเลยเพราะว่าแบบตัดต้นมะพร้าวลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวต้นมะพร้าวเขาแบบล้มพาดไปใส่แบบสายไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็กำแพงอะไรอย่างเงี้ย กลัวแบบมัน พังเสียหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า นี่ก็คือ ต้นมะยงชิดนะฮะ
Your laugh cuts through the static of the day,
ต้นมะยงชิดใต้ต้นมะยงชิด
playing on repeat.
ร่มๆนะฮะ
See the colors that I've been missing.
มันอาจจะเข้าหน้าหนาวด้วยแหละทุกคน มันก็เลย ยุงก็เลยน้อยลงนะฮะแต่จะมี ลมหนาวพัดเอื่อยๆมานะครับ ช่วงนี้ก็มีลมหนาวพัดมาเอื่อยๆให้รู้สึกแบบเย็นผิว รู้ได้เลยนะครับว่าเป็นลมหนาวนะทุกคน นะครับ
Draws us closer when it's just
ดูทุกคนดอกกุหลาบบาน ดอกกุหลาบมันก็หลายพันนะเนาะผมไม่รู้ว่าแบบพันไหนเป็นพันไหนนะฮะ อยู่ข้างต้นเลมอนนะฮะ นี่คือเลมอนญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้คือเป็นยูเรก้านะครับต้นนี้ ดูลูกเขาแบบหล่นเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ได้เก็บไปไว้ เก็บไปทำจะเก็บไปทำไอ้นั่นอะ น้ำยาล้างจานนะทุกคน เก็บไปทำน้ำยาล้างจาน นี่คือเป็นยูเรก้านะครับ
Soft wind through open windows, carrying your perfume. Everything else dissolves when I'm here next to You. When it's just us, the world gets smaller. Every heartbeat draws us closer. When it's just us, time moves slower. In this bubble we, we've discovered. Gentle
นี่นะก็เป็นสวนในวันที่แดดออกนะครับ ในวันที่แดดออก ก็โอ้โหดูมัน
Gentle morning light catching in your hair. The way you move through space makes the air taste sweeter. Every breath becomes quiet celebration. Your presence fills the
โอ้ก็เก่งนะ น้องๆพวกเนี้ย น้องๆช่างเนี่ยความสามารถสูง
The noise fades out. All the chaos disappears.
ดูทุกคนอดอกชบาบาน
Every heart
บานรับแสงนะครับ ดอกชบาเขาจะชอบแสงเนาะชอบฝนชอบแบบชอบน้ำชอบแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
In this bubble we've discovered. Your laugh cuts through
ไหนดู
the static
เลมอน
like a favorite
เลม่อนคาเวียร์สิ
on repeat.
โอ้ยังอยู่ดี
See the colors
ยังอยู่ดีทุกลูกนะครับ มีอยู่แค่นี้นะฮะ จะบอกว่าแพงมากนะครับ กิโลละ สามพันสองร้อย นะ เลม่อนคาเวียร์ นี่ นี่นะทุกคนก็พามาเดินชมสวนนะฮะบรรยากาศเขียวๆสบายๆตาแบบนี้นะฮะทุกคนนะ พามาให้เห็นนะ ช่วงที่มันแดดกำลังดีแสงกำลังดีนะครับ นี่ดอกชบาเอาไปทำชาดอกไม้ได้นะครับลดความดัน อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
How you bite your lip when you're falling asleep. We built this sanctuary out of stolen hours, late night conversations under city towers. Your voice becomes